สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาความรู้มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เคยไหมครับที่ซักผ้าแล้วไม่สะอาดนะครับกับเครื่องซักผ้านะครับ วันนี้นะครับผมก็ยกตัวอย่างกับเครื่อง แอล จี นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับผมไอ้สีฟ้าๆนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะเก็บนะครับคราบผ้านะครับ หรือว่าฝุ่นต่างๆนะครับ ที่เราซักผ้านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ ว่าจะมีฝุ่นหรือว่าคราบฝุ่นอะไรต่างๆเยอะไหมครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ที่มันซักแล้วมันไม่สะอาดก็เพราะอย่างนี้เลยจ้า เยอะมากๆนะครับสำหรับไรผ้านะครับ ควรทำความสะอาดนะครับอย่างน้อยนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์หนึ่งนะครับครั้งหนึ่งอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปล้างกันนะครับ ฝุ่นเยอะมากๆนะครับผม นำไปล้างได้เลยนะครับใส่กะละมังนะครับ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใครที่มีแปรงสีฟันนะครับ ก็เอามาขัดได้นะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใช้มือหรือว่าฟองน้ำนะครับ ขัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ฝุ่นเขาออกไปนะครับผม ซักนะครับ ขูดขูดขูดกันนะครับ ทำความสะอาดให้สะอาดนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่กลับนะครับผม ใครที่ติดปัญหานะครับ ตัวนี้ลองทำดูนะครับผม รับรองว่าผ้าสะอาดแน่นอนนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าในน้ำนะครับยังมีนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปประกอบกลับนะครับผม ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวหนังสือบอกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนเราใส่กลับนะครับ ตัวนี้เราก็พับเก็บแล้วก็กดลงไปที่เดิมก่อนนะครับ ไปครับ ไปดูการใส่กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปใส่นะครับ ตัวลูกตัวนี้กันนะครับ หันตัวหนังสือนะครับให้อยู่ด้านบนนะครับผม แล้วก็ใช้มือนะครับ กดลงไปให้ดังกึกนะครับผม แบบนี้เรียบร้อยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ไปดูกันนะครับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าได้ความรู้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ